ใครๆก็คงรู้ว่ามหันตภัยร้ายที่สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างได้ภายในพริบตาก็ไม่สามารถเทียบได้ เมื่อเจอกับมหันตภัยที่เรียกว่ายาเสพติด กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จึงได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์ทรงเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดิน เรามีเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริง ในชุมชนบ้านเม่นใหญ่ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด และการพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้นครับ
อย่าเข้ามาออกไป อย่าเข้ามาออกไป อย่าเข้ามาออกไปไกล
อามเป็นตัวอาม
อย่าเข้ามาออกไปไกลๆ
อาม เอาย่านตัว
อย่าเข้ามาออกไปไกลๆออกไปอย่าเข้ามา
อามอามใจเย็นลูกอามอามอามใจเย็นนี่แม่
ออกไปอย่าเข้ามา ออกไปไกลๆ
อามอาม
เอาสองคนนี้เป็นเลยเนาะคือท่าทางเมื่อยๆ
โอ้ยหวัดดีพ่อใหญ่กับพนากรมาพ้อก็ดีได้แล้วผมสองคนนี่ทุกข์เจอหลาย
เป็นอะไรพี่
ลูกเขาแล้วผู้ใหญ่เอ่ยตอนนี้นะมีอาการแปลกๆคุยคนเดียวหวาดระแวงไปเมิด12 ปีผ่านมานี่นึกว่ามันเลิกเสพยาแล้วผู้ใหญ่กับท่านพัฒนากรมาขอความช่วยเหลือ
ซอยพ่อผมนะใหญ่เอ้ย
ที่เราต้องหาทางร่วมมือกันในการช่วยเหลือผู้ที่ติดยาเสพติดในหมู่บ้านของเรา
มันเป็นเรื่องที่บ่ดีที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านและก็ชุมชนในเฮา มันต้องรีบแก้ไขและจัดการแม่นบ่ครับ
เดี๋ยวผมขอเสนอนะครับ ให้เฮานำเงินจากกองทุนแม่นะครับของแผ่นดินของเรานะครับ มาช่วยในการบำบัดนะครับ ช่วยเหลือผู้ที่เดินทางผิดนะครับในการติดยาเสพติดตามพระราชดำรัสนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเฮานะครับผม
ผมก็เห็นดีนำครับท่านหัวหน้าพัฒนากรไทยบ้านเฮาเด้เห็นดีนำยกมือ กลับมาบ้านเฮาก็ต่อไปก็เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของพ่อแม่เด้อบ้านนี้
ครับพ่อครับแม่ครับสวัสดีครับ
มาแล้วบ่ลูกเป็นอะไรแม่เราเป็นห่วงหลาย
แม่บ่ต้องเป็นห่วงครับที่ศูนย์ธัญรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับเขาบำบัดอย่างดีครับ
ขอขอบคุณพนากรกับพยาบาลที่จัดเป็นธุระให้ลูกผม
บ่ต้องขอบคุณผมดอกครับเราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดินแม่ผู้ก่อตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินจนนำไปสู่การแก้ไขยาเสพติดในชุมชนอย่างยั่งยืน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพสกนิกรมาอย่างยาวนาน การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทุนแม่ของแผ่นดิน ของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จะเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนครับ